ค่ำคืนวันที่ 20 ธันวาคม สถานการณ์ตามแนวชายแดนกลับร้อนขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าเกิดเหตุโจมตีที่จุดเชื่อมเส้นทางสำคัญบนถนนสาย 68 จนทำให้การสัญจรและการลำเลียงในพื้นที่บางช่วงสะดุดลงทันที คำถามคือ แค่สะพานเสียหายหนึ่งจุด จะเปลี่ยนจังหวะทั้งแนวรบได้แค่ไหน ขณะเดียวกัน จุดที่ถูกจับตาหนักที่สุดกลับไม่ใช่สะพาน แต่คือเนิน 350 พื้นที่สูงที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการสังเกตการณ์และการคุมเส้นทางเข้าออก รายงานบางกระแสระบุว่ากำลังภาคพื้นดินของฝ่ายไทยกำลังกระชับวง และเพิ่มแรงกดดันรอบพื้นที่ดังกล่าว เพื่อจำกัดการเคลื่อนย้ายและการส่งกำลังบำรุง แต่รายละเอียดเชิงลึกยังต้องรอการยืนยันจากแหล่งทางการ เหนือท้องฟ้ายังมีสัญญาณของการเฝ้าระวังเข้มข้น ทั้งข่าวการใช้โดรนลาดตระเวน และการประเมินสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที ในภาพรวม คืนนี้ไม่ใช่แค่ข่าวด่วน แต่มันคือช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายกำลังชั่งใจว่าจะยกระดับหรือจะหยุดไว้แค่นี้ และเนิน 350 อาจเป็นคำตอบของทั้งสองทางเลือกนั้น ภาพรวมตลอดหลายวันที่ผ่านมา แนวชายแดนยังคงอยู่ในภาวะเฝ้าระวังสูง มีรายงานการเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะ ทั้งการลาดตระเวน การตั้งจุดตรวจ และการประเมินความปลอดภัยของเส้นทางสำคัญ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เชื่อมต่อการเดินทาง และการลำเลียงระหว่างชุมชนชายแดน กับจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ในสถานการณ์แบบนี้ พื้นที่สูงมักถูกจับตาเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะเป็นตัวเลขบนแผนที่ แต่เพราะลักษณะภูมิประเทศสามารถกำหนดการมองเห็น และการควบคุมพื้นที่โดยรอบได้มากกว่าพื้นที่ราบ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีจุดสังเกตการณ์ที่ได้เปรียบ ก็จะติดตามการเคลื่อนไหวบนเส้นทางเข้าออกได้ง่ายขึ้นทำให้การจัดกำลัง การประสานงาน และการคุมความเสี่ยงทำได้เป็นระบบกว่าเดิม นี่คือเหตุผลที่ชื่อเนิน 350 ถูกพูดถึงถี่ขึ้นในรายงานข่าวช่วงหลัง เพราะในเชิงภาพรวม เนินลักษณะนี้มักมีผลต่อการเฝ้าระวังพื้นที่รอบๆ และต่อการเคลื่อนย้ายในแนวชายแดน โดยเฉพาะในจังหวะที่ข่าวสารจำนวนมาก ชี้ไปที่ประเด็นเดียวกันคือ การจำกัดเส้นทาง และการทำให้การลำเลียงทำได้ยากขึ้น ซึ่งเมื่อเส้นทางบางช่วงสะดุด จุดสูงก็ยิ่งมีความหมายในฐานะจุดคุมสถานการณ์ อีกด้านหนึ่งสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นคือ ข้อมูลที่ไหลเร็วและหลากหลาย ทั้งภาพจากโซเชียล คลิปสั้นคำบอกเล่า และการคาดการณ์จากหลายแหล่ง บางเรื่องสื่อสารตรงกัน แต่บางเรื่องยังคลาดเคลื่อนกันอยู่ ดังนั้นในการติดตามข่าวลักษณะนี้ สิ่งสำคัญคือแยกข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ ออกจากข้อกล่าวอ้างที่ยังต้องตรวจสอบ และจับสัญญาณหลักให้ได้ว่า คืนนี้แรงกดดันกำลังไปกองอยู่ที่จุดไหน และเมื่อมองตามภาพรวม จุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้คือ วงรอบของเนิน 350 ว่ากำลังถูกเพิ่มมาตรการควบคุม และการเฝ้าระวังมากขึ้นเพียงใด เพราะถ้าจุดนี้ถูกกระชับวงได้จริง จังหวะการเคลื่อนย้ายและการลำเลียงรอบพื้นที่ก็อาจเปลี่ยนไปทันทีในช่วงเวลาสั้นๆ ต่อจากนี้ หลังจากภาพรวมของพื้นที่สูงถูกจับตา สิ่งที่ทำให้กระแสข่าวในคืนวันที่ 20 ธันวาคม ขยับขึ้นทันที คือรายงานเกี่ยวกับเหตุปะทะที่เชื่อมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานบนเส้นทางสำคัญ โดยเฉพาะข่าวที่กล่าวถึงสะพาน บนถนนสาย 68 ซึ่งถูกมองว่าเป็นหนึ่งในจุดเชื่อมการเดินทาง และการลำเลียงในพื้นที่ รายงานบางกระแสระบุว่า มีการปฏิบัติการทางอากาศในช่วงเวลาดังกล่าว และมีการพูดถึงเครื่องบินแบบ F-16 ในการปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางนี้ อย่างไรก็ตาม รายละเอียดเชิงเทคนิค เช่นตำแหน่งที่แน่ชัด ระดับความเสียหาย หรือช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ยังมีความคลาดเคลื่อนระหว่างข้อมูลจากหลายแหล่ง และยังต้องรอการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนที่สุด สิ่งที่ประเมินได้ในเชิงผลกระทบเชิงสถานการณ์คือ เมื่อจุดเชื่อมของเส้นทางถูกกระทบ แม้เพียงชั่วสั้นๆ ก็อาจทำให้การเดินทางต้องเปลี่ยนเส้นทาง เพิ่มเวลา เพิ่มความเสี่ยง และทำให้การเคลื่อนย้ายในพื้นที่ทำได้ยากขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่เส้นทางมีข้อจำกัดอยู่แล้ว การหยุดชะงักของโครงสร้างพื้นฐาน จึงมีนัยยะมากกว่าแค่เรื่องการจราจร เพราะมันเชื่อมไปถึงความต่อเนื่องของการสนับสนุนภาคพื้นดินด้วย ขณะเดียวกัน ในข่าวลักษณะนี้มักมีข้อมูลต่อยอดตามมาอย่างรวดเร็ว ทั้งภาพถ่ายระยะไกล คลิปสั้นจากประชาชน หรือการอ้างอิงจากช่องทางต่างๆ ซึ่งบางส่วนอาจสะท้อนเหตุการณ์จริง แต่บางส่วนอาจเป็นภาพเก่า หรือไม่อยู่ในบริบทเดียวกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แนวทางติดตามแบบสื่อกระแสหลัก จะเน้นคำว่า มีรายงานว่า และอยู่ระหว่างตรวจสอบ เพื่อไม่ให้ข้อสรุปไปไกลกว่าข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ และเมื่อเส้นทางบนถนนสาย 68 ถูกพูดถึงว่า สะดุด จุดสนใจของสถานการณ์ก็ยิ่งไหลกลับไปที่คำถามเดิม หากเส้นทางลำเลียงทำได้ยากขึ้นจริง ๆ ใครจะได้เปรียบในเชิงจังหวะเวลา และสิ่งนี้จะเชื่อมโยงไปถึงแรงกดดันรอบเนิน 350 อย่างไรในชั่วโมงถัดไป นี่คือปมสำคัญที่ทำให้คืนวันนี้ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดมากกว่าปกติ เมื่อภาพของเส้นทางบนถนนสาย 68 ถูกพูดถึงว่ามีปัญหา จุดสนใจบนภาคพื้นดินก็ยิ่งชัดขึ้นทันที เพราะในสถานการณ์ชายแดน เส้นทางกับพื้นที่สูงมักเดินคู่กันเสมอ และชื่อที่ถูกกล่าวถึงต่อเนื่องก็คือ เนิน 350 รายงานหลายกระแสบอกตรงกันในภาพรวมว่า บริเวณรอบเนิน 350 มีการเพิ่มระดับการเฝ้าระวังและการควบคุมพื้นที่มากขึ้น มีการพูดถึงการกระชับวง หรือการวางกำลังเพื่อกดดันรอบจุดยุทธศาสตร์ดังกล่าว โดยเป้าหมายหลักในเชิงสถานการณ์คือ การทำให้การเคลื่อนย้ายเข้าออกทำได้ยากขึ้น และทำให้การสนับสนุนจากเส้นทางด้านหลังไม่ราบรื่นเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้ยังเป็นข้อมูลที่ต้องติดตามจากแหล่งทางการต่อไป แต่ทิศทางข่าวสะท้อนว่า แรงกดดันกำลังถูกส่งมาที่จุดเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากขึ้น คือการใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับในลักษณะลาดตระเวน ซึ่งในข่าวชายแดนมักถูกมองเป็นว่าเป็นตาของพื้นที่ เพราะช่วยตรวจดูความเคลื่อนไหวแบบเร็ว และลดช่องว่างของข้อมูล อย่างไรก็ตาม ในเวลาที่ข้อมูลไหลเร็ว ภาพหรือคลิปที่ปรากฏอาจไม่สมบูรณ์ และอาจขาดบริบท จึงต้องระมัดระวังในการสรุปว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นณจุดใดและเวลาใด สิ่งที่น่าสังเกตคือ เมื่อมีการรายงานว่า เส้นทางบางช่วงสะดุดพร้อมๆ กับข่าวการเพิ่มแรงกดดันรอบเนิน 350 บรรยากาศโดยรวมจะเปลี่ยนเป็นการแข่งขันกับเวลา เพราะแต่ละฝ่ายต่างต้องประเมินว่าจะคงการปฏิบัติการในระดับเดิม หรือจะลดระดับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ขยายวงกว้างขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของคำพูดในข่าวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจในภาคสนาม ที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของพื้นที่โดยรวม ในมุมของสื่อกระแสหลัก การรายงานช่วงนี้จึงมักใช้คำกลางๆอย่าง มีรายงานว่า อยู่ระหว่างตรวจสอบ และยังไม่มีการยืนยันจากทุกฝ่าย เพื่อให้ข้อมูลไม่ไปไกลกว่าข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ แต่ถึงอย่างนั้น สัญญาณสำคัญในคืนนี้ยังคงชัดเจน เนิน 350 ถูกจับตาอย่างหนัก และทุกความเคลื่อนไหวรอบจุดนี้อาจเป็นตัวกำหนดว่าสถานการณ์จะตึงต่อเนื่อง หรือจะเริ่มผ่อนลงในช่วงถัดไป
ในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนสับสนมากที่สุด มักไม่ใช่เสียงปะทะในพื้นที่ แต่คือข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาพร้อมกันจากหลายทิศทาง ทั้งรายงานจากสื่อ ภาพจากโซเชียล คลิปสั้นที่ส่งต่อกันแบบไม่รู้ที่มา ไปจนถึงตัวเลขที่ถูกอ้างว่าเป็นความเสียหายหรือความสูญเสีย ซึ่งบางครั้งก็ขัดแย้งกันเองภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ต้องย้ำว่าข่าวชายแดนมักมีข้อมูลสองฝั่ง และแต่ละฝั่งก็มีมุมมองของตัวเอง การรายงานบางช่วงอาจเน้นความสำเร็จของฝ่ายตน หรือย้ำความเสียหายของอีกฝ่าย เพื่อสร้างแรงสนับสนุนทางสังคม นั่นทำให้ตัวเลข เช่นจำนวนผู้บาดเจ็บ ความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐาน หรือระดับการควบคุมพื้นที่อาจเปลี่ยนไปตามแหล่งอ้างอิง และยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายจนกว่าจะมีการยืนยันจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ดังนั้น เวลาติดตามข่าวประเภทนี้ วิธีที่ปลอดภัยที่สุด คือแยกข้อเท็จจริงออกจากข้อกล่าวอ้าง ข้อเท็จจริงมักเป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้ เช่นมีประกาศเตือนพื้นที่ มีการปิดเส้นทางบางช่วง มีหน่วยงานออกแถลงการณ์หรือมีการยืนยันจากหลายแหล่งที่เชื่อถือได้ตรงกัน ส่วนข้อกล่าวอ้างมักมาในรูปแบบ มีคนบอกว่า แหล่งข่าวระบุว่า หรือคลิปที่ไม่มีรายละเอียดเวลาและสถานที่ชัดเจน อีกจุดที่ควรระวังคือภาพเก่าที่ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ หรือภาพจากคนละพื้นที่ แล้วถูกใส่คำบรรยายให้เหมือนเหตุการณ์ล่าสุด สิ่งเหล่านี้ทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อน และอาจกระทบต่อความตื่นตระหนกของประชาชนในวงกว้าง เพราะฉะนั้นในคืนนี้ขณะที่ทุกฝ่ายจับตาเส้นทางและเนิน 350 อย่างใกล้ชิด สิ่งที่เราควรทำควบคู่กัน คือติดตามอย่างมีสติ ใช้ข้อมูลจากแหล่งทางการเป็นหลัก และรอการยืนยันก่อนสรุป เพื่อให้ภาพรวมของเหตุการณ์ชัดเจน และลดความเสี่ยงจากการเข้าใจผิด หรือการแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบ
เมื่อมองไปข้างหน้า ประเด็นสำคัญที่สุดของสถานการณ์คืนนี้ ไม่ใช่แค่เกิดอะไรขึ้นแล้ว แต่คือจะส่งผลอย่างไรต่อไป โดยเฉพาะผลกระทบต่อความปลอดภัยของพื้นที่ชายแดน และการใช้ชีวิตของประชาชนในบริเวณใกล้เคียง เพราะทุกครั้งที่มีรายงานเส้นทางสะดุด หรือพื้นที่สูงถูกกดดัน ความเสี่ยงที่ตามมามักเป็นเรื่องการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร และความกังวลของผู้คนในชุมชน ในแง่การติดตามสถานการณ์ สัญญาณที่ควรจับตาอันดับแรกคือเส้นทาง หากการสัญจรในพื้นที่ที่ถูกพูดถึงยังไม่กลับสู่ภาวะปกติ หรือมีการประกาศจำกัดการเดินทางเพิ่มเติม ก็หมายความว่าการจัดการความปลอดภัยยังอยู่ในโหมดเข้มข้น และความตึงเครียดอาจยืดเยื้อต่อไป อีกสัญญาณคือจังหวะการปะทะ ถ้าข่าวจากแหล่งทางการเริ่มพูดถึงการลดกิจกรรมเฝ้าระวัง หรือมีการประสานงานเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุบานปลาย นั่นอาจเป็นภาพของการผ่อนระดับลง ในทางกลับกัน หากยังมีรายงานการเฝ้าระวังด้วยโดรนอย่างต่อเนื่อง หรือมีการเพิ่มมาตรการควบคุมพื้นที่รอบจุดยุทธศาสตร์ เช่น เนิน 350 มากขึ้น นั่นสะท้อนว่าทุกฝ่ายยังประเมินความเสี่ยงว่ายังไม่จบง่ายๆ และจำเป็นต้องรักษาความพร้อมในภาคสนาม สำหรับประชาชนในพื้นที่ สิ่งที่สำคัญคือการติดตามประกาศจากหน่วยงานท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอย่างใกล้ชิด หากมีคำแนะนำเรื่องเส้นทางปลอดภัย จุดหลบภัย หรือการหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง ควรปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด และหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้จุดที่มีรายงานความตึงเครียด เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ท้ายที่สุด ข่าวลักษณะนี้ต้องการความรอบคอบเป็นพิเศษ ทั้งในแง่การรับข้อมูลและการแชร์ข้อมูล เพราะเพียงข้อความเดียวที่ยังไม่ตรวจสอบ อาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกได้ในวงกว้าง ดังนั้นแนวทางที่ปลอดภัยที่สุด คือยึดข้อมูลจากแหล่งทางการเป็นหลัก ติดตามอย่างมีสติ และรอการยืนยันก่อนสรุป เพื่อให้ภาพรวมของสถานการณ์ชัดเจน และไม่ถูกดึงไปด้วยกระแสข่าวลือในช่วงเวลาที่อ่อนไหวเช่นนี้